เฮ้หวัดดีเจ้าพวกเด็กหน่อย It's me gigachad และในวันนี้ฉันจะพาพวกแกไปเล่นเกมสำหรับคนบ้า combo กัน Goofy Arena เกมนี้เป็นเกมต่อสู้บ้า combo นะครับ แต่ว่าเสน่ห์ของเกมนี้เว้ยคือมีตัวละครหลากหลาย หลากหลายจนขนาดที่เรียกได้ว่าโคตรมั่วนะครับ เอ่อ มี IShowSpeed มีเครโตส และล่าสุดเพิ่ม Five Nights at Freddy's เข้ามา และที่ขาดไม่ได้ มี gigachad อย่างฉันด้วยยังไงล่ะ อืม พระเจ้า แต่ทำไมกูเปิดมาเป็น IShowSpeed วะ
แบงค์
แบน โอเค ไม่เป็นไรนะครับ อย่างนั้นเรามาเริ่มจาก IShowSpeed กันก่อน เอาล่ะ เรามาดูวิธีการเล่น โอเค กด shift เพื่อเป็นการวิ่ง กดหนึ่งเพื่อเป็นการเห่า อ้าอ้ายมึงเจอท่าที่สองกู
แบงค์
แบน What the ทำไมมันแลดูกระโปงอะ ท่าปลา พี ซี โอ้โห เป็นไงล่ะมึง ท่าสี่ซีเวซีวีคืออะไรวะเนี่ย วิ่งไปโดนเขาต่อยอีกท่า X tackle เย้ มา มาใหม่คราวนี้กูใส่ท่าไม่ตายได้แล้วท่า X เย้ เป็นไง เดี๋ยว มึง สไลด์ใส่แล้วก็เห่าใส่โรลู <laughs> มันคืออะไรเนี่ย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมขอดูท่าไม่ตายใหม่อีกรอบหนึ่ง แกแก แกบังอาจดูถูกฉัน ฉันชอบโรนัลโดนะ เย้สไลด์ใส่ พ่นกลิ่นปาก เรียบร้อย กูเซ็ง เดี๋ยวเราไปลงสนามจริงกันเลยนะครับ แต่เกมนี้ผมขออนุญาตปิดเสียงนะ เพราะว่ามีเพลงติดลิขสิทธิ์เต็มไปหมดเลยแล้วมันปิดไม่ได้ด้วย Oh my god look at that มีการแบบแบ่งทีมแล้วผมเป็นสีอะไรวะ ไม่รู้ฉันจะเห่าแกฮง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 อ๋อผมจะต้องฆ่าสีแดงใช่ป่ะ เจอแบนกู
แบงค์
อืมเนี่ยมึงเจอเบนกู ถ้าปา พี ซี ใส่ ผมเปลี่ยนตัวละครได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเจอท่าสี่กู ท่าสี่ โอ้ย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 เจอหมอกควันสีดำ เฮ้ย มาดิ IShowSpeed แบบหนึ่งหนึ่งว่ะ แบน อ้าว no ท่าสี่อืมทำไมมันเล่นยากเล่นเย็นอะไรขนาดนี้หนึ่ง F เพื่อเป็นการกดกัน
แบงค์
แบนเป็น <laughs> เจอถ้าเป็นเงินน้ำหน่อยฮึบวิ่งเข้าไปต่อยเลยหมายถึงกูเนี่ยโดนจะตายแล้ว เอ้า
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า
เป็นวัด เฮ้ย เฮ้ยผมอยากจะเปลี่ยนไปเล่นตัวอื่นว่ะไอตัวไอโชว์สปีดมันเป็นตัวพื้นฐานนะเจอเห่าใส่หน้าเป็นไงเจอต่อยเลยแล้วเจอเบน เป็นไงบ้า combo สุดๆปา พี ซี ใส่ด้วยหมดก๊อกเลยกูหนี ก่อนฮ่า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 กูหนีแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
Bye, have a great time.
แป๊บนึงกูเห่าใส่หน้ามันอยู่ มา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 ลุมมันลุมมันลุมมัน สวยลุมมันลุมมัน ถ้าเบนเบนออกมาแล้วโอเค มันใกล้ตายแล้วมันใกล้ตายอุ้ยอุ้ยอุ้ยเบน เบนออกมาช่วยกูหน่อยโอ้โหแม่งเอ้ยถ้าปา พี ซี ใส่ทำอะไรไม่ได้เลยกูเห่าอัดหน้ามันก่อนเจอ combo บ้า combo เป็นไงล่ะกว่าจะฆ่าได้แต่ละตัวน้ำหูน้ำตาจะไหล โอ้พระเจ้ากูไม่ไหว <laughs> อันนี้อะไรเนี่ยคนปรุงยานักวิทยาศาสตร์เหรอมึงฮะนักเคมีมึงมานี่มึงมานี่มึงเจอกูเห่าใส่ด้วยเป็นไงล่ะฮะถ้าสี่อืมเรียบร้อยตายเฮ้ยเฮ้ยถ้าไม่ตายผมมาคุณผู้ชม วิ่งส นี่ไงล่ะเตะ แล้วก็เห่าอัดหน้าสวยเจอกูขัดจังหวะนะครับอืม last shot <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยสตีฟจาก Minecraft โทษโทษตะกี้แม่งมันเกินกูพากไม่ออกเลยเจ้าหมอที่ใกล้ตายแล้วเบนมันไงล่ะจะเบนกูเข้าไป ถ้าปา พี ซี อัดหน้ากูหนีได้ไหมเนี่ยไม่ได้แล้วหนีก่อนไม่ไหวแล้วไอเนี่ย Minecraft Steve เข้ามา สู้ไม่ได้อะ เอาล่ะผมว่าไม่ได้เวลาเปลี่ยนแล้วตะกี้มันไม่ใช่สตีฟจาก Minecraft เนี่ยผมขอโทษมันเป็น shaggy เว้ยเชื่อหรือไม่นี่คือ shaggy guys สกูไปดูไปดู gigachad กูต้องมาเปล่าวะ ราคามันเท่าไหร่อ่ะกดเลือกตัวนี้ กดเลือกตัวนี้เฮ้ยมันดูราคาเอ๊ะอ๋อไม่ใช่ผมต้องเข้าไปซื้อในนี้เขาให้เราสุ่มเอ๊ะหรือว่าซื้ออะไรก็ได้วะนี่ไง gigachad ในราคาสามเก้าเก้ามาแล้ว Can you feel my heart เฮ้ยเจ้าหมอนั่น ฉันมาช่วยแล้วฮึบต่อยรัวๆอืมไงเจอหมัดรัวๆกู สุดยอดมากถ้าสีออกกำลังกายโชว์เพื่ออะไรเนี่ยอ้าอ้า อ้าแป๊บนึงกูไม่รู้ท่า มาแล้ว Giga Slam ต่อยหน้ามึงสิเฮ้ยมันจะ last shot กูอย่าพึ่งนะจ๊ะขอ last shot ก่อนโอ้ย amogus พี่มึงไง amogus เหรอวะ Giga Dive เร็ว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  แม่งมีการมุดท่อหนีด้วยเว้ย <laughs> อะไรวะนั่นน่ะมีการมุดท่อหนีด้วยเอาละ พุ่งชนเรียบร้อย impostor มึงเจอกู สแลมด้วยห้ามเข้าใกล้ ห้ามเข้าใกล้ใช่ห้ามเข้าใกล้กูกูใกล้ตายแล้วนี่กูได้ฆ่าใครบ้างหรือยังเนี่ยอืมอย่าเข้ามาใกล้ฉันนะเว้ยอืมแม่งจะเอากูให้ได้แล้วว่ะคุณผู้ชมผมจะต้องรอนะครับจนกว่าเวลามันจะหมดเว้ยอย่าอย่าอย่าเข้าใกล้กูกูจะทำการถ่วงเวลาไว้เฮ้ยกูตายได้ไงผมไม่ไหวแล้วผมไปใส่เดียว shaggy ดีกว่าอืม shaggy อะมึง อืมกำลัง เอ เอฟ เค อยู่อืมอย่างนี้แหละตัวฟรีกูเลยกูชอบฉันชอบจัดหนักตัวฟรี โอ้พระเจ้ารู้สึกว่านี่น่าจะเป็นแค่สิ่งเดียวนะครับที่ทำให้กูนั้นเอ่อได้คิวนะรู้สึกดีกับชีวิตกูจริงๆเลยโอเคนะครับหลังจากที่จัดการเอ่อ shaggy ไปนะมันทำให้ผมนั้นรู้สึกดีเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมนั่น amogus นี่หว่าพุ่งชนใส่ว้าวอีกนะเจอท่าต่อยรัวๆหน่อย amogus ฮึบท่าสองเป็นไงล่ะเอาตายเลยเฮ้ยเฮ้ยไอพวกนี้มันใกล้จะตายหมดแล้วเว้ย สวยงามมากแบบนี้ก็ต้องเข้าไปแจมด้วยอืมโคล่าใส่รัวๆกูเนี่ยกำลังจะตายอืมหนีก่อนหนีก่อนเฮ้ยเฮ้ย ผมใช้ท่าไม่ตายได้เอ็กว้าวเอาว่ะ Can you feel my heart อ้าว กูทำอะไรวะนั่นน่ะ แล้วนี่มึงทำอะไร ไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยเฮ้ยกูตายอืมจะเอานักใช่ไหมฮะไอโชว์ speed นะไอโชว์ speed นะ ชอบ speed ชอบความเร็วอืมออกกำลังกายโชว์เป็นยังไงล่ะหนุ่มหน่อย เจอกูโอ้ no มาตากูละ ตากูละเข้ามาจะมาก็เข้ามาแม่งมีการเห่าสิกูเย้ เฮ้ย can you feel my heart จะมาแย่งคิวกูอีกแล้วโอ้พระเจ้านี่มัน เซ็งจริงๆเลย Oh my god my kill yes เอาละหนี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 ผมต้องใช้เวลานานเท่าไหร่วะกว่าผมจะได้แบบถ้าไม่ตายเนี่ยกูแบบกรีดร้องนะครับจนเวลาจะหมดอยู่แล้วแล้วนี่กูกลายเป็นอะไรเนี่ยกลายเป็นทาโก้แมนโอเคเวลาหมดละลาก่อน The winner is me got a bag yes ไม่ใช่อะที่กูไปได้คิวเยอะเนี่ยกูไปหลอยเข้ามาทั้งนั้น <laughs> ชนะได้เพราะว่าหลอยคุณผู้ชมผมเห็นคนเล่นเป็นเวอร์จิลนะครับแล้วแบบแม่งโคตรเบียวคือในเกม Devil May Cry ตัวนี้แม่งก็เบียวตายห่าอยู่แล้ว Mister Beast ทนไม่ไหวแล้วเห็นมิสเตอร์ยีสไม่ได้คุณผู้ชมครับผมจะต้องเล่นเป็นจินนี่ให้ได้เว้ย mrbeast มาแล้วท่าแรกมันคืออะไรวะเนี่ย Bring Barrage มันคืออะไรวะ <laughs> มันเอาเงินฟาดท่าสอง Mister Money Bag ท่าถุงเงินยังไงล่ะกูจะตายหาแล้วอืมรู้สึกว่ากูโดนท่าไม่ตายด้วยนั่นน่ะ เกือบน็อกอีเวนเอ้ย shaggy มึงจะเอาเหรอวะเดี๋ยวมึงเจอ new Tesla กูเฮ้ยเทสลากูมาขับชนขับชนเอ้าไม่ได้เหรอ Feastables อืมกินช็อกโกแลตเข้าไปเพิ่มเลือดจัดไปคุณผู้ชมครับได้เวลาปาถุงเงินโอ้ยโอ้ยโอ้ย Mister Money Bag อืมมันเป็นท่าอะไรวะเนี่ยมันมีแต่ท่างงๆอ่ะของ mrbeast เนี่ยเอาล่ะมันได้เวลาแล้วเดี๋ยวผมนั้นจะทำการขับเทสลาชน <laughs> เฮ้ยอืมขับชนโอ้ god ท่าแรกอืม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 เจอท่าเงินตบหัวเข้าไปนะเครียดเลยสิพวกมึงโดนหลอยโดนหลอยนะครับอืมหนีก่อนหนีแบบนี้ ต้องหิวเลือดกินช็อกโกแลตเข้าไปด้วยสุดยอด <laughs> เฮ้ยตัวมันโกงนะครับโดยเฉพาะท่าเพิ่มเลือดมันเนี่ย ท่าเพิ่มเลือดแบบแม่งโคตรโกงเลยคุณผู้ชมผมคิดว่าจังหวะนี้แหละ ขับเทสลาชนเทสลาชนเทสลาชน <laughs> มันผมได้คิวมาด้วยหรือเปล่าผมชอบจังหวะที่มันนัวเนียกันมากๆนะครับนี่ Baller เนี่ย Baller เหรอ เจอท่าเงินฟาดหัวหน่อยแล้วแม่งไอโชสปีดแม่งโดนอยู่คนเดียว อืมเป็นไงฮะไอโชสปีดเหรอวะมานี่มานี่มานี่ชอบโชว์ speed speed โชว์ความเร็ว โชว์ความเร็วอะไรอะฮะ ท่าทุบด้วยเงินเรียบร้อยตายโหงไปอีกหนึ่งคนโอ้ยกูจะตายหายแล้วเฮ้อเฮ้อช็อกโกแลตเพิ่มพลังชีวิตโอ้ my god เพิ่มโคตรน้อยเอาล่ะจังหวะนี้คุณผู้ชมครับ ฮ่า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 โอ้ยนอ New Tesla อืมเทสลาคันใหม่ของฉันซื้อมาเพื่อแจกทุกคนแล้วเมื่อไหร่ผมจะได้เห็นท่าไม่ตายวะเนี่ย มันก็ใกล้ตายแล้วเหมือนกันขอเถอะนะ ฟาดหัว กาด กาดฮึบขับเทสลาสอยมึงแม่งเลยแล้วกันเฮ้ยนี่ไงท่าไม่ตายกูมาแล้ว X What แม่งหมดกำลังใจในการเล่นเลย กูเก็บเกรดตั้งนานนะครับกูเก็บเกรดตั้งนานมิสเตอร์ยีสกู หมดอะไรตายอยากมองไม่เห็นท่าไม่ตายมึงไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเข้ามาใกล้ฉันกูหนีก่อนกิน Feastables ก่อนแล้วกูไปโฆษณาให้เขาทำไมวะนั่นน่ะไม่ต้องไอโชสปีดเวลาจะหมดแล้วเรามาจับมือกัน หยุดเฮาสิกูอืมอืมเอาเงินฟาดหน้าแม่งเลย แล้วกูชนะได้ไงผมชนะได้ไงเนี่ย กูว่างงงๆไม่ได้ไม่ได้มันค้างคากูจะปิดคลิปอยู่แล้วอย่างน้อยๆอยากจะเห็นท่าไม่ตายของ mrbeast X นี่มันกำลังอัดคลิปอะไรโอ้โห โอ้โอ้เลือดลดโคตรน้อย ถ้าเกิด mrbeast ทำคลิปแบบนั้นจริงนะครับอารมณ์ก็น่าจะประมาณในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาดูความแข็งแกร่งของร่างกายมนุษย์กันว่ามนุษย์นั้นสามารถต่อกรกับรถไฟได้หรือเปล่าโอ้พระเจ้าดูนี่สินี่เป็นสิ่งที่ผมไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน เขาเกือบตาย แต่ถ้าเป็นในชีวิตจริงเขานั้นตายไปแล้ว โอเคเรามาสรุปนะครับว่าเกมนี้นั้นควรค่าแก่การเล่นไหม ผมบอกตรงนี้เลย ควรค่าแก่การเล่นมากๆ โคตรมัน Oh my god I love it I love it I love it.